ขี่แค่120พอ120กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเค ยืนพื้น120ยืนพื้น120ก็กินข้าวกัน เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะผม แถมเล่น RV ไปตาหนึ่งเดี๋ยวนี้จะไป ยามาฮ่าเกษตรนวมินทร์นะครับผม เดี๋ยวไปลอง R7 กัน ตอนนี้ก็เป็นคนนำนะครับผม นำพี่ตองกับพี่ฟิล์มนะพี่ฟิล์มอยู่ข้างหลัง เอาหันไปไม่เจอใครเลยเนี่ย เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวชะลอก่อนนะครับผม เดี๋ยวรอพี่ฟิล์มกับพี่ตองก่อน เอาหายาวเลย ออกมาแล้ว <laughs> ไม่ได้ออกมาขับกับพี่ฟิล์มนานเลยนะครับผม มดพี่มด ต้องมดพี่รถมันติด โอ้โหเลี้ยวได้เหรอพี่ตองเลี้ยวได้ไงวะ วงยังแคบ ขอบคุณครับ รถจะติดช่วงนี้แหละนิดนึง ฮ่าช่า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  จะพาพี่ฟิล์มไปลอง R7 นะครับผม หายใจไม่ออก ต้องกลึงยางสักหน่อย แดดกำลังดี เขาใส่เสื้อแขนยาวกันมากันหมดนะเยี่ยผมใส่เสื้อแขนสั้นมาคนเดียว ร้อนดิทีนี้ เอา ไม่ไปอ่ะพี่ตองไปไม่ได้เหรอ โอ้โหเลี้ยวได้แบบวะนะ เลี้ยวได้เหรอพี่เลี้ยวได้ไงวะ ขอบคุณครับผม อะไรนะพี่
แกตอนที่ขับตามหลัง
ก็ต้องรอไงเป็นคนนำก็ต้องรอไง เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาพี่ หลุดไฟแดงนะลงสักทีนานใช่ไหม เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงอย่างเดียวเลยนะครับผม ตกใจหมด โอ้พี่ฟิล์มอยู่อย่างไกลอ่ะ
สบาย
ชิว120 <laughs> ค่อยๆขับนะค่อยๆไป
ปกติกูไม่เคยมาทางนี้เลยนะกูเข้าแต่ทางนี้
เข้าแฮปปี้แลนด์เหรอ เข้าไปทำไมอ่ะ
กูเลยงงไงไอ้เหี้ยมา
อ๋อ ตรงอย่างเดียวเลยพี่ ตรงอย่างเดียว
ตรงอย่างเดียวอ๋อกำลังจะบอกว่าจะซัดแล้วใช่ไหม
ฮะ
กำลังจะบอกว่าจะซัด
อ๋อเปล่าตรงอย่างเดียวรถมันตีข้างหน้า120 120 120 120ทริป120พอวันนี้ขี่แค่120ใช่ขี่แค่120ขี่แค่120พอ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับผมเส้นเกษตรนวมินทร์ ไม่ไกลมาก ไม่ถึง10 นาทีหรอกมั้งเนี่ย จะ10 นาทีก็เพราะว่าติดไฟแดงอะไฟแดงแม่งนานจัด จัดเอจัดเลยอะไฟแดงอะนานเกิน โอ้โหเปิดเยอะไม่ได้นะเปิดเยอะนี่เสียงเปลี่ยนเลยนะ ไปได้อยู่ ผมเช็คความเป็นไปได้มาแล้วพี่เชื่อผม <laughs> โอ้โหตรงนี้ได้ลุ้นว่ะรถเมล์จ๋า เสียวนิ้วก้อยชี้ผาย เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวรอพวกพี่ตองก่อน ชะลอรอพวกพี่เขาก่อนนะผม เดี๋ยวไปไม่ถูก เขาจะมาห้ามมันอยู่แค่ข้างหน้านี่เองนะครับ พี่ฟิล์มอ่ะพี่ตอง พี่ฟิล์มอ่ะ ข้างหน้า ถึงแล้วนะครับผมยามาฮ่าเกษตรนวมินทร์ คิดที่เป็นอย่างเยอะเลย ก็อยากจอดตรงกลางบ้างอ่ะ <laughs> ไอ้ที่อย่างเยอะ
จะได้อยู่กันแบบอุ่นๆ เออเชื่อเลยว่าแป๊บเดียวจริง
แป๊บเดียวไม่ไกล เอาเดี๋ยวพี่ไปติดต่อเลยนะ
ขับเหมือนรถโล่งเลยเราเนี่ย
ถนนรถไม่มีเลยเมื่อกี้ ไม่มีรถเลย